กล้องจะสอดเข้าไปหน่อย ขอดูด้านในหน่อยฮะเออขอดูหน่อยฮะ ขอดูด้านในหน่อยครับ นี่ มันเป็นการชนีครับ ฟับเข้าให้ท่านผู้ชมดูครับ โอ้โห
เนียนนะ
สวยกิ๊บเลย และถ้าเป็นไปได้ทีมงานขอดูเครื่องได้ไหมครับ เปิดได้ไหมให้ทางบ้านดูหน่อย อ่าเจ็ดจุด โอ้โห สวยมาก นี่ครับเมื่อวาน qualify ไปอันดับหนึ่งครับ ซื้อชีวิตกูกับจิมมี่ได้อะเครื่องเนี้ย
<laughs> ได้อยู่
เดี๋ยวนี้รถ drag หรือรถโชว์วะ
มันต้องมันต้องทรงนี้แล้วอ่ะ
นี่ นี่ถ้าเก็บสีให้เนียนอีกรอบนี่จอซีมาได้เลยนะ
อ่ะถูก
สวยฮะ สวยมาก
เอซี
ขอบคุณครับ ทีมเอไดโนครับตากล้องไปต่ออีกคันหน่อย
ครับ
กับแชมป์เก่าครับ